หลายเติบนึงได้นี่พี่น้องเอ้ยทำนี่ก็ได้ เอามาติดข้างล่างโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวเดียวนี่แล่นเป็นเต็งหนองเลย ปลาเข็งน้อย สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้าพี่น้องจ้า มา งมปลาน้ำขอนพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะมีปลาอยู่บน เบิ่งปลานี่นะพี่น้องจ้า แค่เห็นพวกบ้างดูไปทางไหนเลยพี่จิ๊บ จะบุดลงเลย ลักปลาน้ำขอนเด้อ มีแต่ปลาเข็งน้อย ปลาจีเดิด ที่ได้ปลาปิ้งอยู่บ่ เมื่อกี้นี่ก็เห็นบุกบักบุกบักอยู่ ยิบไปทางไหนเบิดแล้ว อุ้ยปลาซิว ค่ะ ก็มีนะ ไปฮะ ปลาข้อปลาข้อ <laughs> ใส่คำว่าปลาข้อ มาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว นี่หนึ่งตัว พอได้ผลอยู่บ่ พอได้ผลอยู่บ่พี่น้องจ๋า เพราะแม่นมันหนองมีตัวเดียวนี่บ่ อลีนะพี่จิ๊บตัวให้ลงขี้ตมได้นี่ ปลาซิวถ้าเขามีหวิงเอานี่เขาสิได้ได้นี่ ได้พอมกอยู่ได้นี่แต่หวิงเขามันอันนั้นโพด
แม่นค่ะ
ห่างโพด นี่แบบที่นี่ <laughs> ทกขี้ตม ใส่กับบุญลงขี้ตมบัดที่นี่ โอ้ยจะแม่นบ่คือเนาะ ลงขี้ตมก็แต่ละ บ่คือเนาะลงขี้ตมมันก็ได้ อืมห่าง <laughs> มันบ่คือได้พี่น้องจ้ะ ใส่กระบุดลงขี้ตม มันดูด ตมดูดกระบุด ว้าปลา บ่มีหรอพี่จิ๊บ พี่น้องจ๋า ปลาบ่ได้มา ตัวปลาค่ะบ่ได้มา ได้ปลาข้อน้อยสำที่เห็นนั่นแหละ สิ่งที่ได้มาคือตัวนี้ ก็สาวตอกมาเลยน้ำนิดหน่อยนี่ก็มีพี่น้องเอ้ยสาวตอกรมันยังดำๆอยู่ในแข้ง บ่ได้ใส่ถุงเท้าบ่ได้ใส่เกือบบุตลงไปแบบ เนื้อล้วนๆขาเปล่าๆเลยนี่ ลงขี้ตมเหมือนเพิ่นมานี่น้อยๆนี่ได้พี่น้อง สาวตอกบอกเป็นคนบอกอันเหยืองด้วยจ้ะ เบิ่งสิ่งที่เราได้มานี่กันดิ มีหอยมีปลาปลาอีเดิด ปลากระเดิดบ้านจะต้องเรียกปลาอีเดิด ปลาอีเดิดหรือปลาอย่างนะ ปลากระดีเอออีกชื่อนึงเรียกปลากระดี นี่แหละสิ่งที่ได้มานี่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  โอ้ยพี่น้องจ๋า กินของสูงมานี่ กินดอกสะเดา ไม่สาวก็โพดโพ ปาด <laughs> บางดูไม่สาวสาวต้องนี่พี่น้องจ๋า ไม่แม่นกับพลึกพโลแล้ว โอ้เมื่อวานนี่เพิ่นมาแม่นได้หนิพี่ทิพย์ มาเห็นหมองงามอยู่ขอเบิ่งก่อนอยู่ฝั่งไหน มาเห็นอ๋ออยู่แบบนี้อยู่ท่านี้ มาเห็นเด้อ เอาไปกินก็ป่นปลา ป่นปลาที่เราหามาได้อะไรพี่น้องจ๋าพอได้ป่นคือว่าอะไร <laughs> สิ ปลากับพอได้ป่นได้ปิงมาพร้อม หนองน้ำน้อยๆไหนมีปิง เอาพี่ทิพย์ข้างเฉยบาททีนี้ พี่น้องจ๋า นี่ สาวตอกแม่นบ่ไหวจ้ะ ถือไม้แม่นบ่ไหวครึ่งไม้แม่นบ่ไหวเปลี่ยนคนแม่นแล้วจ้ะพี่น้องนี่ กล้องบ่โฟกัสพี่น้องจ้ะ นี่ แตกดอกไอเด้อจ้ะ แต่ขมหรือว่าขมหน่อยขมมากหันแต่บ่รู้คือกันเพราะว่าสาวต๊อกก็ยังบ่เคยได้กินจ้ะต้นนี้ ต้นเพิ่นหลายหลายพี่น้องจ้ะ เพิ่นปลูกไว้เด้อจ้ะนี่ นาญาติสาวต๊อกนี่แหละเพิ่นปลูกไว้เต็มนึงมีต้นสะเดา แต่มันจะเป็นสะเดาขมหรือสะเดาหวานนี่ต้นเพิ่นพวก แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเฮา ต้นสะเดาใบกำลังพร้อมหล่นจ้ะ เต็มมึง แม่นเร็วๆแม่นเร็วๆ หมุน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  แห้ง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  <laughs> พี่น้องสาวต้องแม่นบ่ไหวสาวต้อง ถือไม้สาวบ่ไหวพี่น้องจ๋าเบิ่งไม้แม่นเพิ่นน่ะแม่แต่ว่าแต่แม่นลำต้นไม้ไผ่ก็เดียก็ดอเอามาให้แม่นก็ได้ครึ่งบ่ไหวตัว ให้ผู้กำลังหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแม่นผู้เนาะ ต้นเพิ่นจ้ะ <laughs> ว่า สูงพอสมควรอยู่จ้ะพี่น้อง แหงนพอดีเหนื่อยคอนี่แหละ ให้มืออาชีพแม่นด้วยจ้ะนี่ มืออาชีพฮาแม่นจ้า มืออาชีพผู้เชี่ยวชาญ เคยหาอยู่หากินคือกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา บรรยากาศยามลมยามหนาว พี่น้องจ๋า ไอ้สาวต๊อกนอนอยู่เปอยู่เฮือน อยู่บ้านสาวต๊อกหัน ลมหมุนมาสาวต๊อกตกใจว่าสิเอาเฮือนสาวต๊อกไปแล้วหมุนติ้วติ้ว หมุนแห้งอะไรได้จ้ะพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่อยู่และนอนอยู่ในเปอยู่เฮือน บรรยากาศเฮาจ้ะ สิเป็นยามแล้งเลยพี่น้องจ๋า เป็นนาแล้งเลยก็สิประมาณนี้ ต่อเฟืองเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ เราต้องเห็นหางมดแดงพี่น้อง แต่หางมดแดงค่ะสีแย่ได้ยามใด หลายหลาย หางมดแดงพี่น้องจ๋าโอ้ เต็มต้นกระเดานึง โอ้นะ หลายนึง บัดยาม แหย่แล้วมาแหย่จ้ะพี่น้องจ๋า หลายเติบนึงได้นี่พี่น้องเอ้ยทำนี่ก็ได้ กำลังพอดีแซ่บ ลงมาทั้งง่าทั้งกิ่งเลยเนาะ ลงมาเป็นง่าเลย โอ้
ชิมเบิ่งเลยเด้อ ขม
ขมแน่เนาะ
<chuckles>
สิบ่ขมจังใด
นี่เด้ นี่เด้จ้ะ
ฮะ บ่เห็น ยอดน้อยหลายเลย นี่อยู่ที่ตรงนี้ ทำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้องจ๋า หลายเติบแล้ว บัดเวลาสิกินเขาจังแวะมาเอาก็ได้ อยู่บ่ได้ไกลบ้านจ้าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่จ้ะพี่น้องจ้า กินกับป่นปลากินกับลาบหมู กินได้หมดทุกเมนู สำหรับคนชอบขมพี่น้อง หลายแล้วนี่ คำเดียวนี่ก็พอกินแล้วจ้ะ อ๋อ ดอกสะเดาดอกพอดีงามงามพี่น้อง ดอกพอดีกิน ดอกพอดีกินใบพอดีพอดีแซ่บ
กำลังอ่อนอ่อนพอดีแซ่บ
กำลังอ่อนๆพอดีแซ่บจ้ะ ถ้าให้เพิ่นแตกดอกกว่านี้จักหน่อยจ้ะ ได้คือกันแต่สำสำหรับนี้ค่ะพอดีแซ่บพอดีกินเนาะ
แม่นจ้ะ กินใส่ลาบปลาแซ่บแซ่บ
อ่ากินใส่ลาบปลากินใส่ลาบเนื้อโอ้ยคือสิเป็นลาบปากวันนี้ <laughs> กินใส่ลาบปลากินใส่ลาบเนื้อก็เป็นลาบปากเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง ลาบปาก เอาพาพ่อแม่พี่น้องมางมปลาก็ได้ปิง พามาเก็บผักนี้สาวต้องเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่จ้ะพี่น้องยังเป็น กำลังแตกยอดมันมาเมื่อนี้ว่ามาเบิ่งเอ้าเป็นดอกเลยก็เลยพากันเหม็นจ้ะ เอานอกจากคลิปนี้สาวต๊อกก็พาไปหาปลาก็ได้พอได้แจ่วกินกับผักกระเดานี่แหละก็เลยคิดว่าเออมีมีปลาก็เลยเห็นผักกระเดาไว้ก็เลยพากันมาเหม็นจ้า เป็นอันว่า พามาเก็บดอกผักกระเดาไปกินกับป่นปลาที่งมมาเด้อจ้ะ เอาเนาะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ใครอยากได้มาเอาเด้อจ้าอยู่ในต้นจ้า